สวัสดีครับ ผมนายเกรียงศักดิ์นามโคตรนะครับหรืออาจารย์ดอยนะครับ ก็พบกันแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการใช้โปรแกรม Packet Tracer เบื้องต้น แล้วก็ สอนการ Config Router Cisco นะครับ โดย project นี้ผมชื่อว่า Network Project by Jodoi นะครับ ผมก็จะสอนตั้งแต่เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ ให้ดูรูปภาพที่ผมวาดขึ้นมาก่อนนะครับ เบื้องต้น ถ้าท่านใดยังใช้โปรแกรม Packet Tracer ไม่เป็นนะครับ ก็แนะนำว่าหัดใช้เบื้องต้นมาก่อนนะครับ อย่างตามรูปภาพนี้เนี่ย ผมมีการวาดรูปภาพไว้อยู่แล้ว ถ้ามองก็เหมือนกับว่า ทางด้าน Physical Layer ก็คือมีการลากสายทั้งหมดนะครับ ลากสายทั้งหมด อธิบายนิดนึง ผมมีตรงนี้นะครับ เราเตอร์ตัวกลางนี้จะเป็นตัว HQ HQ คือสำนักงานใหญ่นะครับ ทางด้านซ้ายมือนี่ผมมีการเช่าวงจรนะครับ กับ Media Provider สักเจ้าหนึ่ง อาจจะเป็น True UIH Cat Telecom นะครับ ไปที่ภูเก็ต อันนี้เป็นสำนักงานใหญ่ jodoi ที่กรุงเทพนะครับ อันนี้ B1 jodoi ภูเก็ตนะครับ อันนี้ช่องอีกรายนะครับ ทางด้านขวามือเป็นที่เชียงใหม่นะครับ ที่เชียงใหม่นะครับ เป็น jodoi ที่เชียงใหม่นะครับ ตามภาพนี้นะ มีสำนักงานใหญ่ มีภูเก็ต มีเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ทางนี้เป็น ISP ISP ก็คือผู้บริการอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับ ตอนนี้เอาเป็นว่านี้ physical layer เนี่ย คือการลากสายต่างๆ โอเคทั้งหมดแล้วนะครับ ผมก็มีการดีไซน์ IP ไว้ตามภาพนี้เลย IP โอเคนะครับ เป้าหมายของผมคือ PC ทุกเครื่อง คือสุดท้ายแล้วเนี่ย PC ทุกเครื่องที่อยู่ในไลน์ของแต่ละจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นภูเก็ต กรุงเทพ เชียงใหม่ ต้องสามารถ ping เว็บไซต์ jodoi.com ได้ นี่คือโจทย์ของผมนะครับ ผมก็จะมาเริ่มทำตั้งแต่ในแลนก่อน เอาตั้งแต่ใน HQ ก่อนนะครับสำหรับท่านที่ยังใช้งานไม่เป็นนะครับ ก็ควรจะฝึกใช้นะครับผมสอนอันแรก ตอนนี้ผมดีไซน์ IP นะครับ ที่กรุงเทพนะครับ ผม config แต่ในกรุงเทพนะ ครับ HQ jodoi ที่กรุงเทพนะครับเริ่มต้นการเซต IP นะครับ ผมก็ดูว่า PC ครั้งนี้เป็น IP 10.10.10.1 มา 24 บิตนะครับ ใครไม่เข้าใจเรื่อง IP นะครับ ไปอ่านบทความผม IP address นะครับ ในเว็บ jodoi.com นะครับ หรือดูวิดีโอก็ได้นะครับ ผมก็เซต IP นะครับ คลิกเข้าไปนะ ไปที่ desktop นะครับ IP ที่ผมเซตไว้คือ 10.10.10.1 นะครับ มาที่ IP configuration นะครับ static นะครับ ผมใส่ 10.10.10.1 นะครับ mark 24 เท่าไหร่ครับ มา 24 มา 24 ก็คือ 253 ตัวนะครับ จุด0นะครับ Gateway ผมให้ Gateway เนี่ยเป็น IP ที่เราเตอร์นะครับ เราเตอร์ IP จะคือ 10.10.10.254 นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ผมเซตตัวนึงนะ วิธีการตรวจสอบ IP นะครับ มาที่ตรง run นี้นะครับ พิมพ์ IP config เห็นไหมครับ IP ถูกต้องแล้วนะครับ เห็นนะครับ ผมก็เซตตัวที่2นะครับ PC ตัวที่2ก็เป็น 10.10.2 นะครับ มา 24 บิตก็เหมือนเดิมนะครับ 253 ตัว จุด0 gateway เป็น 10.10.10.254 โอเคนะครับ ตรงนี้แค่ในแลนนะครับ ในแลนนะ ผมก็พิมพ์ IP config เหมือนเดิมนะครับ IP ถูกต้องนะครับ ตอนนี้ถ้าเช็คในแลนเนี่ย จะสังเกตว่าในงานตรงนี้เนี่ยสีเขียวทั้งหมดนะครับ สีแดงก็ไม่สนใจนะ ผมทดสอบว่าเอาแค่ในแลนเนี่ย ping กันเจอหรือยัง ผมเป็น 10.1 ครับ ผมต้อง ping 10.2 เจอนะครับ ถ้า ping ได้จะขึ้นว่า reply for ไม่มีคำว่า time เท่าไหร่นะครับ อันนี้โอเคว่าในแลนโอเคนะครับ เดี๋ยวทุกสาขาเซตเหมือนกันนะครับ ทุกคนเซตเองนะครับ ทีนี้ที่เราเตอร์เนี่ย ผมสอนเดี๋ยวเบื้องต้นโจทย์ผมคือต้องสามารถ ping 254 ให้เจอก่อนนะครับ ตอนนี้ IP ที่เราเตอร์ ถ้าผม ping นะครับ 254 เห็นไหมครับ จะขึ้นว่า request time out นะครับคำว่า request time out คือหมายความว่าไปได้แต่กลับมาไม่ได้นะครับ ถ้าเราดูตามไดอะแกรมตอนนี้เนี่ยไฟเป็นสีแดงอยู่แน่นอนใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นโจทย์ผมคือ ผมจะเข้าไป config router ตัวนี้นะครับ config host name นะครับ กับ config IP ที่ขา fast 0/0นะครับ ผมเข้ามาที่เราเตอร์นะครับ อันนี้สอนการใช้เรื่องเราเตอร์นะเราเตอร์เนี่ยผมมาที่ CLI command line นะครับ โอเค พอดีว่าตัวนี้ผมเซตชื่อไปแล้วนะครับ ตอนนี้ที่ตัว HQ เนี่ยผมตั้งชื่อเป็น HQ โจ-jodoi-Bangkok นะครับ ทีนี้ถ้าผมต้องการเปลี่ยนชื่อผมเอาใหม่ การ config router Cisco นะครับ จะมีหลายโหมดเหมือนกันนะครับ ถ้าผมพิมพ์ disable ก่อน ถ้าเป็นเครื่องหมายมากกว่านี้หมายความว่าเป็นโหมด user นะครับ ถ้าต้องการเป็นโหมด admin ก็พิมพ์ enable นะครับผมต้องการเปลี่ยน host name นะ ผมก็พิมพ์ config terminal นี้นะครับ ให้สังเกตว่าจะมีการเปลี่ยนจากเป็นเครื่องหมาย sharp ใช่ครับ มีคำว่า config ขึ้นเข้ามา ถ้าผมพิมพ์ว่า config terminal อย่างนี้นะครับ อันนี้คือเป็น config แล้วผมต้องการสร้าง host name ใหม่ก็พิมพ์ว่า host name นะครับ ถ้าไม่ว่า question mark ช่วยได้ เขาบอกให้ใส่เป็น word เห็นไหมครับ ผมเปลี่ยนชื่อ host name นะ เป็น ABC อย่างนี้นะครับ สังเกตนะครับ hostname เปลี่ยนใช่ไหมครับ ABC นะ นะครับ ผมว่าใหม่ ผมไม่ชอบ เอาเป็นชื่อเดิมนะครับ hostname HQ jodoi กรุงเทพครับ ตอนนี้ hostname ว่าชื่อเราเตอร์เปลี่ยนนะครับ โอเคนะครับ แล้วผมก็เป้าหมายผมคือ ผมต้องการเซตที่ขานี้นะ fast 0/0ถ้าเราไม่รู้หมายนะครับ อันนี้ผมกด Ctrl C นะ Ctrl C X ก็ได้ครับ จะมี command หนึ่ง show running config นะครับ พอร์ตที่ผมสนใจคือพอร์ต fast 0/0อันนี้ผมให้ดูนะครับเอาใหม่ครับ show running ที่ผมให้สังเกตตรงนี้นะครับผม copy ให้ดูดีกว่า เพื่อความชัดเจนนะครับ เพื่อความชัดเจน ตอนนี้ผมใช้ command show running config นะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้กันนะ ไปช้าๆนิดนึงนะครับ ผมใช้ command นี้นะครับ show running config ผมสนใจตรง interface Fast Ethernet 0/0นะครับ ให้สังเกตว่าตอนนี้ที่ interface นี้ เป็นคำว่า shutdown อยู่นะครับ เห็นไหมครับ shutdown นะครับ อีก command นึงที่ผมใช้ให้ดูนะครับ ก็คือคำว่า show interface นะครับ fast 0/0นะครับ ผมก๊อปให้ดูก่อนอันนี้สำหรับผู้ที่เริ่มต้นนะครับ show interface แล้วก็ตามด้วย port นะครับ ให้สังเกตด้านบน เมื่อกี้ผมให้สังเกตคำว่าถูก shutdown ไว้ใช่ไหมครับ แต่สังเกตว่าตอนนี้มีคำว่า administrative down ใช่ไหมครับ เดี๋ยวตัวไหนที่ไม่สนใจผมขอลบทิ้งแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้ขอลบทิ้งนิดนึงนะครับ ต่อเป็นว่าถ้า show running เนี่ย ผมสนใจตรง interface fast 0เป็น shutdown โอเคไหมครับ ตรง interface fast 0เนี่ย no IP address อยู่ โอเคไหมครับ พอผมมาโชว์ interface F0 ปรากฏว่ามีคำว่า admin down นะครับ เป้าหมายของผมคือจะให้โชว์ว่า up Fast Ethernet 00 up นะครับแล้วเราไปขอ up นะครับเอามาดูนะครับย้อนดูไดแกรมนิดนึง ไดแกรมตอนนี้เนี่ย ผมต้องการให้ fast 0ตัวนี้นี่เป็น 10.10.10.254 นะครับ มา 24 บิตนะครับ ผมก็เข้ามา จะทำไมทุกครั้งต้องเข้าโหมด config ก่อนนะครับ ผมก็พิมพ์ config terminal นะครับ ให้สังเกตว่าตอนนี้เป็นคำว่า config ใช่ไหมครับ ผมก็พิมพ์ interface fast 0/0เห็นไหมครับ ผมก็พิมพ์ไปนะครับ IP address 10.254 ตามด้วย subnet mask นะครับ 255.0 มา24 นะครับ เราต้อง no shutdown โอเคไหมครับ ขอก๊อปให้นิดนึง อันนี้แบบง่ายๆนะครับง่ายๆนะครับ อันนี้ผม config เพิ่มเข้าไป ตรงนี้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมทำนะครับ แค่นี้นะครับ ผมแค่เข้าไปโหมด config ระบุ interface fast 0ใส่ IP address เข้าไปนะครับ หลังจากนั้นผมก็โทษทีนะครับ นิดนึง เห็นไหมครับ ไฟสีเขียวนะ ถ้าผมที่เราเตอร์ ถ้าผมตอนนี้ผมโชว์ IP เราเตอร์จะบอกว่ารู้จัก network วงนี้แล้วนะครับ วง 10 เพราะฉะนั้นถ้ามาที่ PC จากเดิม ping 254 ไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับ ping ได้แล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนทำ site ภูเก็ต แล้วก็เชียงใหม่เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ วันนี้คงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวต่อตอนต่อไปนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ